สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel นะครับผมวันนี้กับชิพามาเปิดราคาควายครับผมสถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมบ้านโนนชาด ตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมอยู่คอกของ แม่พ่วมกับพ่อหวาดนะครับ
เออหัวควายแม่
สวัสดีครับแม่พ่วมครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับควายที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ชื่อว่าไหนครับ
ชื่อว่าแม่กำไล
แม่กำไลนะครับผมแม่กำไลเป็นควายเสือสายแม่งไหนครับแม่
ใส่บ้านๆนี่ละ
บ้านๆเนาะ แม่กำไลเสือสายบ้านๆนะครับความสูงอยู่เท่าไหร่ครับนี่
ความสูงประมาณร้อยสามสิบห้าสามหกนี่ละ
ประมาณร้อยสามห้าสามหกนะครับ เดี๋ยวเบิ้ง นะครับ รอบๆตัว ครับ กกหางใหญ่นะครับ หางยาวเป็นพ่วงดีนะครับผมนี่ลูก นอกเพื่อนนะครับผม
ลูกนอกลูกสาวลาเพิ่น
ลูกนอก
ลูกแรกเพิ่น
อายุจักเดือนนะครับ
บ่ทันพอเดือนอยู่
ลูกแรกนะครับผมอ่าตาแต้มแก้มจ้ำนะครับไม่เห็นนะครับผมมีอ่องข้อนะครับ
ลูกสาวเพิ่นท้องแรก
ท้องแรกนะครับสถา
มานี่
หน้าท้องว่างนะครับตอนนี้
ฐานะเรา
อ่าท้องว่างนะครับผมยังหน่อยๆอยู่ ลูกแม่เนาะครับ
จ้า
โอ้ลูกเพิ่นกันอ้วนงามดีนะครับ
ชื่อว่ากฐินลูกเพิ่นน่ะ
น้องกระถินนะครับ <laughs> ให้ตื่นมา <laughs> สีก็งามดีนะครับ ลูก แม่กับลำตัวยาวดีครับผม สวยงามครับ แม่กำไลกับลูกกระถินว่าราคาไปหลายไปไหนครับแม่
ว่าจะเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้านะครับผม
จ้า
ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
รอลงในเบิดมือ
ต่อรองได้ทุกเมื่อนะครับผม เจ็ดสิบห้า
เบิ่งลูกเบิ่ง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 
นะครับ โอ้เจ็ดสิบห้าที่ครับเจ็ดหมื่นห้านะครับ มีจากตัวจากโค้มครับมื่อนี้
สองตัวมีก้มหนึ่งกับสองตัวละสิเปิดให้
มีโค้มหนึ่งกับอีกสองตัวนะครับ
นี่เปิดตัวที่สอง
ตัวที่สองครับ ตัวที่สองให้พ่อเปิดว่ะ
บอให้แมวพุ่งคือเก่า
ให้แม่คือเขา
วัฒนัด
<laughs> ตัวจูงไม้นะครับ
ครับ มา มายางมาลูกหละยางมา เอายาย
โอ้แข้งขาเพิ่นขึ้นหนาดีแท้
เบิดแมง สูงร้อยสี่สิบสองคุณเต้น
แม่อย่างนี้ครับ
แม่บุญชู
แม่บุญสู้
ห้องไว้สิบหกเด้อต่อได้เบิดมือ
ความสูงร้อยสี่สิบสองนะครับร้อยสี่สิบสองเป็นควายเสื้อสายมั่งไหนครับแม่
ร้อยสี่สิบสอง กล้วย
สายเพชร
สาย
พ่อ
อุดร
เพชรอุดร
สายเพชรอุดรนะครับ
ครับ
มาใหม่เพิ่นบ่ลืมเบิ่งเบิ่ง
มาไหมมัน
พี่มาพี่มา
โอ้ลำโตดีนะครับ
ยาวใหญ่
ยาวใหญ่
ใหญ่ดี
ครับ
ใช่นะมาจากดิ
<laughs>
ก็ได้คือเก่าหั่นล่ะก็ผู้เลี้ยงกับผู้มี
ยาวใหญ่นะครับผม ควายอายุจากปีหรือทูกเท่าไหร่แล้วนี่ครับ
หัวก็ลูกสองนี่แหละแต่ว่าให้ได้ทับนี่มันถ้าเจ้าบ่ขายลูกมันยังวะถ้าเจ้าที่ได้ลูกมัน
ซื้อลูกสอง สถานะ
สถานหอท้อง
เพิ่นแยกลูกแยกแยกลูกมากนะครับ
แมน
ท้อง
สถานะท้องตอนนี้ว่าง
แต่ว่า ขึ้นที่นึงแล้วทับบ่ทันมือว่านน่ะ
โอ้ ขึ้นเท่านึงแล้วนะครับ
มันลงมือว่านนี่
อืม
มันไปหัวก็ไปซื้อเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ทับนะเขาเจ้าสิขาย
ครับ ครับ เบิ่งรูปร่างหน้าขาวยังสาวๆอยู่นะครับ
แมน
ไว้ขาวมาดีๆนะเจ๊
แต่อยากออกกันผสมมูลานิด
ถ้ายายว่าไปไล่ดากมันมาจากหน่อยนะ
ครับผม อืม
มันยืนสวยๆ
อยากสอนมูลานิดนึงนะครับผม แต่มูลาก็ดีครับผมนะน้ำนมดีนะครับ นมหลาย ครับ ราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับแม่
ยังไงแล้วว่าเปิดไว้สิบหก
หนึ่งหกสิบหกนะครับแสนหกครับผม แสนหกหน้าเขาก็เปิดกว้างงามดีครับ เบื้องหน้าตาใกล้ๆครับ ตอนนี้กล้องอาจจะมีหน่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่า
บ่ยืน เดี๋ยวลูก
แสงเบิดแล้วครับผม
ย่างไปทางดากมันเนี่ยเพราะว่ามันยืนสวยๆครับพี่ลูกอะ
อ่า
ยืนตรงๆลูกตรงๆ
เบื้องก้นเบื้องดากนะครับ
ดากไงไม่ต้องห่วงนมไง
อ่าผมหางใหญ่ครับผม หางยาวครับ เบื้องนุ่มนะครับบัดนี้
เปิดไปสิบหกแล้วต่อได้เบิดมือ
อ่า เปิดราคา สิบหกไว้นะครับต้องให้เบื้องใกล้ๆนะครับ เพราะว่าจะได้
งามเงาดีกล้วยตัวน่ะ
ประเมินนะครับราคา
ไงดี
นะครับให้ท่านผู้ชมเบิ่ง สวมถุงเท้าขาวนะครับกำไลขาดดำนะครับนี่นะครับ ร้อยสี่สิบสองพอเนาะ
ครับ
ครับสูงใหญ่ดีครับ
อันนี้แม่
แม่ใดครับเปิด
แม่ใส่ห้องนี่ละนะ
แม่แสงทองเก้าละ
ผ่าน
แม่แสงทอง
ผ่านรอบนึงแล้วเนี่ย
แม่แสงทองพันรอบนะครับควายเสือสายมั้งไหนครับพ่อ
ครับผ่าน สายเพชรอุดรคือกัน
สายเพชรอุดรนะครับผม
แต่ว่าเพิ่นนี่หันงามตาแต้มแก้มจ้ำดี
อ่า แม่นี่ครับตาแต้มแก้มจำนะครับมีอ่องข้อนะครับชัดเจนนะครับ
ทับเจ้าบัวขาวไว้
ทับบัวขาวไว้นะครับพันรอบ
ครับมีใบเรียบร้อย
พันรอบมีใบมีหลอดนะครับ
ครับ
ความ
บ่แม่นหลอดบ่หลอดทับตัว
ทับตัวหัวทับตัวนะครับผม
อ่า ทับจริงทับจริง
ทับตัว ความสูงเท่าไหร่ครับแม่แสงทองครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับลูกที่เท่าไหร่แล้วครับนี่
มาให้ในลูกจะเพียหัวก็มีลูกเป็นสาวหัวก็หัวก็ทับนะ
มันมีลูกครับ อ่า ครับเบื้องจากหนาเขานะครับว่าในมีคานการมีลูกนะครับ
ครับ แมน
ตาสวยงามครับแม่แสงทองครับ
ครับวัฒนันหูทั้งหูนะวัฒนัน
อ่า เดี๋ยวพายเบื้องข้างหลังเพื่อนครับ มุมสูงครับ เบื้องเอวผ้าของผมนี่นะเมื่อกี้ประเด็นสู้มือบักผ้าให้เบื้อง
เอาไป
เอวผ้าของใหญ่นะครับแข้งขาดีครับแม่นี่
เล็บก็งาม
ครับเล็บงาม อ่าเบื้องท้ายครับ
โอ้ยลูกชายหลานชายไอ้พูดเลย
ครับ <laughs>
อนาคตอนาคต
ราคาครับผมแม่สังทองครับ
แสงทองเปิดไว้ที่หาหาพันนี่แหละ
สิบห้าหาพันนะครับผม
ครับต่อได้เบิดมือคือเก่า
ต่อได้เบิดมือคือกันนะครับ เบิดไปครับนี่
ครับครับเบิดแล้ว
แม่แม่อยู่
แม่นั่นบ่มัน
งวกงวกอยู่เนี่ย
บ่แม่น มันเป็นมวยขี้ที่
<laughs> แพงไว้นะครับ
คันคันผู้ใดสนใจก็บ่ว่าแต่ว่าหันแพงนะแพงนั่นน่ะ
แม่ ครับอ่า แต่ว่าราคาแพงนะครับราคาสูงครับ
เออราคาแพง
ราคาสูงนะครับ ตัวนั้นเด้อตัวแพงนะครับ ตัวแพงอยู่คอก อยากได้กับคันเงินถึงก็มาเอามันมาพ่อ
แม่น
<laughs> ไว้ได้คือกัน
ก็ได้คือกันได้โอกาส
ไว้ได้คือกันนะครับ ผมท้องเพิ่นเป็นยังไงนะครับ
ท้องเพิ่นบ่ทันได้ทับ
ไว้ในทับท้องว่างอยู่นะครับ
เออเป็นสาวเขาก็เป็นสาวสองปีปีนี้แหละ
เป็นสาว เป็นสายจังไหนพ่อ
โอ้เป็นสายมาจากซุโม่
สายซูโม่นะครับ
ครับ
สองปีนี่บนรู้จักปีไหน
สองปีแล้วคุ้ยเขาก็สองปีปีนี้เดือน
สองปีนะครับโอ้ควายของก็สองปีนะครับ ผม
ผ่านมาได้สองเดือนเนี่ยสองปีเนี่ย
ครับ โอ้สาวใหญ่เลยนี่ ร่างกายเพิ่นใหญ่นะครับ
โอ้ยขาใหญ่ดีไม่ต้องห่วง
ครับ
ดากใหญ่เผิง
ปฏิว่าเรียบบ่บ่ขายไทยใช่ไหม
ครับ
เอาท้ายให้เบิ่งขึ้นละ
พอขายให้ให้ให้ชมครับผม
ถ้าสนใจก็ขายเขากันเงินถึง
ครับผมแต่ว่าเพิ่นก็งามอีหลีนะครับเพิ่นงามอีหลีอ่าเบอร์โทรศัพท์ครับ ผมสุดท้ายได้คลิปครับศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่ หกแปดสอง
หกแปดสอง
สองศูนย์สองสอง
สองศูนย์สองสองนะครับ เบอร์แม่พ่วงครับ ที่นี่เบอร์พ่อวัดครับ
ศูนย์อ่าอ่าศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามครับ
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
เก้าศูนย์ศูนย์หก
เก้าศูนย์ศูนย์หกนะครับผม อ่าสุดท้ายท้ายคลิปพ่อฝากไว้จะก่อนว่า
<laughs> รับไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> รับมาไหวแล้วนะครับ
เมียเนี่ยจะเลี้ยงข้วยแล้วก็ข้อแห้งแล้ว
<laughs> ครับผม สุดท้ายท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ เอ ฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel นะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น เอ ฟ ซี ต่างประเทศและก็ เอ ฟ ซี ในประเทศไทยนะครับ ผมที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปของผมอยู่ใส่หมวกนะพวกนั้น <laughs> นะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับ ผมคอกนะครับควายราคาถูกดีนะครับคอกของพ่อโพ่งกับแม่บาทนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งนะครับผม
ถือก็ถือตัวมาแพงก็ว่าแพงตัวมาถือก็ว่าถือ
ครับผม ตามเนื้อหานะครับผมอ่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ